ไหนว่าโอไมครอนไม่รุนแรงเลยไม่ต้องฉีดก็ได้มั้ง
ติดโอไมครอนก็ตายได้นะยาย ถ้าไม่ฉีดวัคซีนนั้น
ไม่อยากฉีดเลยครับ รู้ที่ฉีดไปแล้วก็ว่าหมดป่วยหนักหมดเรี่ยวหมดแรงทำอะไรไม่ได้
อาการข้างเคียงของวัคซีนก็มีบ้างนะครับ แต่เมื่อเทียบกับประโยชน์แล้วมันต่างกันเยอะ อาการข้างเคียงภายใน 72 ชั่วโมงก็หายไปเอง
ไม่ฉีดเลยวัคซีนนี่ เห็นโบที่ฉีดสองเข็มสามเข็มแล้วก็ติดกันทั้งปี
ฉีดวัคซีนแล้วอาจจะป้องกันไม่ได้ทั้งหมด แต่มั่นใจได้เลยว่าโอกาสที่คุณเสียชีวิตเนี่ยจะน้อยมาก เชิญชวนผู้สูงอายุนะครับ ก่อนวันสงกรานต์ลูกหลานจะกลับมา ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อน ภูมิคุ้มกันวัคซีนจะเกิดขึ้นภายใน 14 วัน เพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดก่อน 31 มีนา สงกรานต์มาเรารอดปลอดภัย ไม่ว่าเข็ม 1 ไม่ได้ฉีด หรือเข็ม 3 ไม่กระตุ้น มาฉีดเถอะครับ มาฉีดเพื่อรับสงกรานต์อย่างมีความสุข ลูกหลานกลับมาปลอดภัย ตัวเองปลอดภัยจากโรคโควิดครับ